พอสมควรเนาะ
เพราะว่าข่อยมีส่วนพาแอดยูโรไปซื้อเครื่องสำอางข่อยต้องเอาคลิป
ผมก็ได้อาศัยรถ นิมนต์มาที่นี่พี่น้องยังฮอด
เงินแอดยูโรแต่ว่าข่อยเป็นคนไปสี่ล้าน
ฮอดลุงพล ฮอด
พันเก้าห้าสิบหรือพันเจ็ดห้าสิบนี่แหละพันเก้าห้าสิบมั้งของซื้อมาแต่งงานคนสวยนี่
นักต้น ก็ได้อาศัยเพิ่น นิมนต์เพิ่นเนาะ โอ้ เอฟ ซีของ
มีเวลา
อ้าว
หลั่งไหลมาอีก
ไว้ถ้าแต่งให้เจ้าของนี่ละ
จากป่านึกว่าพระเจ้า
นี่เด้แต่งให้แม่คำใสนี่เด้ได้บุญเด้นี่
เมื่อหมดนะบ่แม่นพี่น้อง
ไม่ได้แต่ง
นี่จังว่ามันเป็นบุญ
เวลางมในครัว
นี่นี่เนี่ยเพิ่งได้มาแต่งแม่คำใสเป็นบ่นางล่ำนี่
ของลุง บุญของลุงพล เด็ก
เอาเลยเอาเลยแต่งแม่คำใสเลยพี่น้องครับ
เด็กน้อยก็มารักใคร่
แอดยูโรนะบินมาจากเยอรมันมาแต่งหน้าให้แม่คำใส
ผู้ใหญ่ก็มาศรัทธา
อ่า
ลุงป้า
อ่าอยู่แถวนี้ละโคกน้องหน้านี่ละสะ
ก็อยากสนทนาด้วยเพิ่นว่าลุงพลนะพี่น้อง
แก้ไขได้อันที่เว่านั่นผู้อื่นบินมาบ่แม่นแอดยูโร
แต่พญานาค ปู่ปาริจิตนาคราช
<laughs>
เพิ่นก็เป็นปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์
ว่ามากกับมาหลดเปียงว่าติ
ได้ยินข่าวมีคนมาบนบานศาลกล่าว มาขอพรจากปู่ว่า ขายที่ขายทางก็สำเร็จหลายคนนะครับพี่น้อง ธุรกิจการงานก็เช่นเดียวกัน ได้รับคำตอบว่ามีคนสำเร็จหลายคน ก็ดูลุงพลเป็นตัวอย่างพี่น้อง การที่อยู่คู่กับองค์ปู่ปาริจิต
ก็วันนี้ก็ขอสวยสักวันเจ็บใจไม่สวยมาตั้งนานแล้ว
ลุงพลเป็นยังไงทุกวันนี้ รูปร่างหน้าตา
วันนี้จะสวยพริ้งเลยนะคะ
โอ้ย ปาน เหมือนกับดาราฮอลลีวูด ใสผ่องใส ผู้ใดเห็นก็ศรัทธา ผู้ใดเห็นก็อยากมาเป็นเพื่อนเป็นพ้อง อยากเป็นพี่เป็นน้องกับ
จะเห็น
นี่แหละ คนมีบุญ เหมือนกับคุณการ คุณการก็
จะลง
พาทำถวายสังฆทานตั้งแต่อยู่ที่กกอก พาลุงพลทำบุญขึ้นบ้านใหม่ครั้งแรกหลังจากที่เสร็จ สร้างบ้านใหม่ที่กกอกคุณการก็พาลุงพลทำบุญขึ้นบ้านใหม่ หลังจากนั้นความคุ้นเคยของพญานาคกับคุณการ พอมาอยู่จุดนี้พญานาคก็ยังต้องการได้ยินเสียงของคุณการอยู่ แม้พานำแล้วมันจะขาดตกบกพร่อง
อืม
ปะติดปะตอป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กเนี่ยก็ต้องขออภัย กับพี่น้องเฮาหมดทุกคน เพราะว่าทางคุณการเขาก็มีความเกี่ยวข้อง กับองค์ปู่ปาริจิต นาคราชและก็ลุงพล โดยเฉพาะวันนี้บางคนอ้าวทำไมคุณการไม่รีบกลับตั้งแต่เมื่อคืน เพราะว่าคุณการก็อยากจะคุยธุระที่จำเป็นกับทางลุงพลอยู่เพราะว่ายังมีอีกหลายส่วนที่ อยากพูดอยากคุย อยากขอพึ่งบารมีปู่ปาริจิตและก็บารมีลุงพลด้วยในการดำเนินการดำเนินงานโดยเฉพาะพุทธรูปองค์ใหญ่ที่
อืม คุณการ
อุบลราชธานีบ้านไซพูนหลังจากที่ลุงพล ไปทอดพระป่าให้แล้ว พุทธรูปจุดนั้นก็ยังไม่เสร็จ คุณการเลยอยากจะสนทนาเรื่องนี้
อืม อืม
กับลุงพล
อืม
คุณการจึงยังกลับไม่ได้
แสดงว่ามีภารกิจคุณการเลยยังไม่กลับ
จึงได้กลับ สายๆกลับบ้านอันนี้ก็ถือว่าเป็น
เข้าใจแล้ว
ที่จำเป็น เพราะว่าพุทธศาสนานั้นก็ดำเนินด้วยสองอย่างหนึ่งวัตถุ
จ้ะ
วัตถุก็ต้องดำเนินไปไม่ว่าจะเป็นสร้างพุทธรูปหรือสร้าง
อืม ค่ะ
เขาเรียกว่าวิหารลานเจดีย์ แล้วก็สร้างที่ไหนก็มีสิ่งที่ควบคู่กับพระพุทธรูปนั้นก็คือ องค์พญานาคพี่น้อง อยู่ไสก็เห็นเมื่อองค์พญานาคเนี่ยบ่มีเพราะว่าองค์พญานาคนี้เกิดร่วมกันกับโลกของเราเลยเด้อลุงจิมมี่ บ่แม่นธรรมดาเด้อ พญานาคนี่เกิดร่วมกันกับโลกเลยนะครับพี่น้อง บางคนบอกว่าจริงไหมเราลองศึกษาดูในพระไตรปิฎกนะครับ เพราะว่าสวรรค์ชั้นจา ชั้นดาวดึงส์ชั้นยามา ชั้นดุสิต เหล่านี้จะเกิดขึ้นพร้อมๆกันกับการกำเนิดของโลก
อืม กรุงเทพนะ
ของจักรวาลพี่น้อง
อืม
นั่นแหละจะว่าพญานาคจึง
ใช่
เป็นที่นับถือ
ถึงจะ เวลามันนั่นเผื่อขึ้นเผื่อลงเนาะ
ของคนสมัยโบราณ คือห้อย
แมนยูเสื้อมองแต่ว่าตอนอันช่วงนะคะเสื่องเขาสัตว์อันนี้นะ
ยา เฮ็ดตามให้ เป็นว่า เรื่องลือคุณงามความดีพี่น้องนี่เพิ่นสิเฮ็ดไปตลอดเพิ่นเฮ็ดไปตลอด
สเตชันมันมองนี่กับมองลงนะ
เพราะว่าอย่างเพราะว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องกัน
เพิ่นแต่งโตให้กัน
เหมือนกับเทพพญานาค
ไปซื้อมาบ่ทันได้ทายบ่ทันได้แต่งให้ไผเพิ่นก็เลยแต่ง
เขาต้องการให้เออถ้าทำบุญก็ให้มีทางคุณการ ได้ทำได้นำถวายเพราะว่าถือว่าคุณการนั้น เป็นลูกหลานของเขา มาแต่กำเนิด เป็นสายยานตั้งแต่ลุงพลเห็นกับคุณการครั้งแรก ก็บอกว่าเหมือนกับเป็นพี่สาวของตัวเองในอดีตชาติมานี่ตัวนี้มันของสำคัญพี่น้อง ของเรานี่อย่าคิดว่าเราเวียนว่ายตายเกิดนี่เพิ่นว่าเนี่ยกับหนึ่งนี่หลายหลายสำใด
อืม กินเลยได้กินไหมไหม มีสมผักเสียนมาให้กิน อันนี้อันเออ
มากเท่ากับต้นไม้ที่เกิดอยู่ในโลกของเราหนึ่งกับพี่น้อง
มีข้าวเหนียวกันหนึ่งมาพากันจองแม่คำใสกันหนึ่งมาให้สู้หมูกิน
กับหนึ่งเพราะฉะนั้นนะมันจะมากขนาดไหนพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าไม่มีไม่มีคำว่าที่จะไม่เป็นญาติกันนั้นเป็นไม่มี
ฮะ นั่นบอกลังละถังละสิบห้าบาท
คนเฮาอาจจะเป็นญาติกับผู้นั่นแน่เป็นญาติกับเทวดา
เฮ็ดจังไดเลยฮอดบ่ได้ใส่ซ้ำเจ้าของ
เดี๋ยวเขาขอใส่
เป็นญาติกับพญานาคทุกคนมีสิทธิ์
เดี๋ยวก็สิเมื่อบัดติ
เอา
เป็นญาติกันหมดพี่น้องเพราะอย่างเพราะว่าการเกิดของเรา
บ่พอก็ได้บ่เป็นหยังดอก ได้เท่าใดก็เท่านั้นล่ะ
ภายในกับหนึ่งนั้นมันนานพี่น้อง
นึกว่า
มันนานและก็มันมาก
หมดเกลี้ยง
อ่า
บางทีก็เป็นพี่ บางทีก็เป็นน้อง บางทีก็เป็นแม่บางทีก็เป็นพ่อนี่แต่ว่าถ้าเราเกิดแล้วเรารู้จักว่าปะมา อาโทมัจจุโนปะทัง ความไม่ประมาทนั้นเป็นบ่อเกิดแห่งความดี คือจังลุงพลนั่นแหละ พอเกิดมาก็มีแต่สร้างแต่แปลงพี่น้อง เฮ็ดบอนใด วัด กี่ กี่กี่ที่ ศาลากี่หลัง หอระฆังกี่อันเพิ่นเว้าเพิ่นก็ สรร จัดสรรเงินทองไปให้หมดเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยเรียก <laughs> ลุงพลเนาะ คันผิดหูผิดใจก็ขอโทษเรียกว่า ลุงเงินกับป้าทอง <laughs> เป็นทั้งจังหวัดนะที่เรียกว่าลุงเงินกับป้าทองเพราะว่า เพิ่นพากันเอาเงินเอาทองไปท่านวัดนั่นวัดนี่ตลอดพี่น้องเอาไปท่านอยู่วัดนั่นวัดนี่ บ่เคยสัตว์ ไปวัดทางใด ไกลขนาดไหนเพิ่นบอกไกลแสนไกลสุดโค้งขอบฟ้าเพิ่นบอกไกลสุดตาฟ้าไม่อาจกันใจเพิ่นบอกว่ามีหนังสิกันปิดไว้ได้บ่มีหยังสิกันใจ บ่ให้ลุงพล ไปเฮ็ดทาน ให้ลุงพลมาอันพญานาคเด้อ เอฟ ซี มาหลายแหละก็เจ้าอยากถ่ายรูปกับลุงพล แต่ละคนพอมาหาลุงแล้ว โดยเฉพาะเมื่อวานนี้พี่โสดาน้ำโอ้ยจังหวะละว่าวน้ำไหลไฟสว่างจังใดจังไปแต่งกาบแต่งกรเป็นออดดอกออดซ่อนกระดอเนาะพี่น้อง แต่งกรอบแต่งกรอนโอ้ยจังหวะลุงพล ฟังในจนน้ำตาไหลผมเองกะ เกือบน้ำตาไหลคันบ่ค่าเกือบนี่กะที่ไหลคือกันนั่นแหละ <laughs> เนาะพี่โสดาน้ำโอ้ยท่าน แต่งกาบแต่งกลอนเนี่ยน่าฟังจริงๆพี่น้อง
โซดาน้ำ
อ่าอันนี้แหละจังหวะปากเป็นเอกคนว่าเลขเป็นโท หนังสือเป็นตรีชั่วดีเป็นสิ่งที่ควรทำ ความชั่วเนี่ยควรละคนบอกแต่ว่าควรความดีเนี่ยควรจะทำเหมือนกับลุงพลเนาะและก็เหมือนกับทางย่าอาชิเนี่ยที่โอ้ยเป็นต้นแบบเวลาเพิ่นฟ้อนนะโอ้ยจังแมนงาม จังแมน เป็นตาอ่อนซ่อนคือกันเนาะพี่น้องย่าอาชิก็เป็นต้นแบบแห่งการลำเพราะว่าลำมาตั้งแต่กกอก พอมาจุดนี้ก็แห้งเก่งขึ้นกว่าเก่าแห้งล่ำดีขึ้นกว่าเก่าด้วยพี่น้องเพราะอย่างเพราะว่าเรายิ่งลำก็ยิ่งพัฒนาและศิลปะมวยไทยเป็นยังไงกับเขมรพี่น้องใครเป็นเจ้าของเพราะอะไรคนไทยพัฒนาไปเรื่อยๆนะพี่น้องพัฒนาเออเจ้าอาจจะมีแต่เข่าคอยเข่ากะได้ศอกกะดีเพิ่นบอกเตะนี่ทั้งหลบทั้งหงายเพิ่นว่าเป็นอะไรสุดท้ายต้องเป็นของคนไทยพี่น้อง อ่าและก็ในอนาคตนี่องค์ปู่ปาริจิตนี่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกนะพี่น้อง ไม่ใช่ธรรมดาในอนาคตเนี่ยคนทั่วโลกเขาดูอยู่ทุกวันนี้เขาพากันดู เขาพากันเห็นเขาพากันศึกษาเมื่อวานนี้ก็ยังมีฝรั่งพี่น้องนี่แหละเพิ่นเริ่มเข้ามาพระเจ้าเริ่มเข้ามาเห็นไปเรื่อยๆพระเจ้าก็สิบอกต่อ
จอบเบิ้งจอบเบิ้ง ฮะ
คนว่าว่าปากคนยาวกว่าปากกาพี่น้องแต่
มีอยู่เด้ เป็นยัง อยากกิน
ในทางที่ดีนะ ปากว่าตาก็ดูไปเรื่อยๆพี่น้องเว้าสื่อสารกันจากผู้หนึ่งเป็นสองจากพี่น้องก็เป็นมิตรจากเพื่อนสนิทก็เป็นเพื่อน
ห่อไปให้หลานสองคนน่ะมันบ่ได้มา บ่พอแล้วสำนี้ก็ได้ สำนี้ก็พอแล้วลูกเอ้ย นี่ได้แม่ตัวนั้นกินมาแล้วเพื่อนน่ะพอได้กินเพิ่นเต้นแต่งความงามอยู่
กันได้คนบอกพี่น้องนี่แหละมันจะลังมาเรื่อยๆ
กินงามพละบ่ติบ่ต้องกินข้าวแม่นบ่
ในจุดนี้ในอนาคตจะเป็นสถานที่ระดับโลก
หมูเอามาสู่กินแล้วก็ยังบ่กินบ่
และก็ผู้ที่ฉลาดในการจัดสถานที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางลุงพลเขาเรียกว่า ทำร่วมกัน ทำร่วมกันโดยเฉพาะประเพณีเนี่ย ทาง ย่าอาชีเนี่ยต้องรักษาให้แม่นมั่นเลยแหละเรื่องการฟ้อนนี่ต้องเอกลักษณ์เลยแหละเพราะว่าคนอื่นจะเอาต่อแล้วก็เจ้าจะเอาไปต่อเอกลักษณ์บ้านนั้นบ้านนี้ก็ จะเอาไปต่อจะไปทำต่อ มันก็จะออกจะรู้ว่าออกมาจากไหนอ่า อ่าขออนุญาต
นะครับพี่น้องที่มาคุณอิสระนะครับขอเรียนเชิญ
ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์หิวข้าวบ่
ด้านหน้าองค์ปู่นะครับจะถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะครับ
มาเยอะนี่เด้ มีอยู่สมพักเสียนหนึ่งปาบแม่คำใสข่อยเอาสมพักเสียนมาข้าวเหนียวข่อยหนึ่งมา
ขอเรียนเชิญเลยนะครับ ขอเรียน
กินได้เลยข่อยแต่งไว้ให้แล้ว
ป้าด้วยนะครับ นะครับถ่ายรูปหมู่ให้กับนะครับคนที่มา
นี่ อันนี้สมพักเสียนบ้านสอฤาษีผู้สาวขายให้อันนี้แหนมเมืองอุดร อันนี้ผักอันนี้แก้วเอากินเลยนี่ ข้าวหนึ่งมาแต่บ้านม่วง
นะครับขอด่วนเลยนะครับขอด่วน นะครับวิ่งเรียงแถวกันเลยนะครับเรียงแถวไว้เลยนะครับเพราะว่า จะได้จะได้นั่นนะครับจะได้เดินทางกลับเนาะเราเดินทางไปอีกไกลนะครับ จะแวะไปทางไหนอีกไหมครับ
อืม
นะครับลุงป้าอยู่กลางๆนะครับลุงอยู่กลางนะครับ เดี๋ยวด้านหลังนะครับเว้นช่องให้ลุงป้าหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลุงลุงลุงอยู่ข้างอยู่กลางเลยครับอยู่กลาง เชิญป้าแตนด้วยครับเชิญป้าแตนด้วยครับ ป้าแตนนะครับเชิญ ด้าน นะครับร่วมถ่าย เก็บภาพนะครับเป็นที่ระลึกไว้นะครับ ทุกทุกท่านเองก็อยากมีภาพนี้เนาะไป ไปไว้ว่าวันหนึ่งนะครับเคยมานะครับที่ นาลุงพลป้าแตนนะครับ ครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งพี่น้องเราเดี๋ยว ป้าเดินทางมาเนาะนะครับสักครู่หนึ่ง นะครับช่วงนี้นะครับ ใครอยากได้ผลไม้ทิพย์นะครับให้หยิบได้เลยนะครับลุกไปหยิบก่อนถ้าใครไม่อยากได้ไม่เป็นไร ผลไม้ทิพย์เป็นนะครับผลไม้ที่ผ่านการบวงสรวงนะครับไม่มีในท้องตลาดนะครับเพราะในตลาดไม่ได้ไม่ได้ทำพิธีขนาดนี้
ไปแม่ไผสิเอาผลไม้ทิพย์สิ
เนาะ นะครับถ้าคนไม่มีบุญจะไม่ได้กินหรอกครับพิธียิ่งใหญ่ขนาดนี้
กินอ่ะ
นะครับ
แม่คำใส
ลูกลูกเดี๋ยวรอก่อนป้ายังคุยธุระอยู่ก่อน
จะกินข้าวแม่หรือสิไปใส่
นะครับเดี๋ยวป้าคุยธุระอยู่สักครู่หนึ่งอยากจะได้ภาพดีๆวันนี้ไม่รีบครับท่านรีบแต่ผมไม่รีบนะครับ
ไม่เห็นเจียว ไม่เห็นเจียวเมื่อกี้ไปใส่
แก้วอยู่หันไหนอยู่หันไหนอยู่ใต้แหนม
นะครับใจเย็นๆนะครับรับผลไม้ก่อนเนาะถ้าคนละผลสักคนคนละผลคนละใบนะครับ
นั่นน่ะ กินได้กองทัพเดินด้วยท้องได้ แม่นบ่
นะครับภาพดีๆเป็นภาพน่ารักนะครับ เราไม่ได้มีกันบ่อยๆเนาะปีนึงจะมีสักครั้งสองครั้งนะครับ
แน่นอนปีละเทือ
แต่ละปีแต่ละปีนะครับการที่เราจะรวมตัวกันนะครับ เยอะขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ถือว่านะครับท่านที่กำลังกินผลไม้ถือว่าท่านโชคดีมากเพราะผมเองก็ยังไม่ได้กินเหมือนกัน
ยังอยากนอนอยู่ อยากรับ
นะครับเมื่อคืนเห็นช่างดำบอกขอขนมเปี๊ยะหน่อยขอขนมเปี๊ยะหน่อยก็ยังไม่ได้นะครับเขาเพิ่งเขาเพิ่งเสสังมังคลายาจามิไปนะครับก็
คือเอามาหน่อยแท้อันหนึ่ง ผลไม้ทิพย์นะคือเอามาหน่อยแท้
ได้ไปแล้ว
เลยไม่ได้
ได้ไปแล้ว
เอาได้ไปแล้วเหรอเมื่อคืนมาเฝ้าอยู่
พี่ ไม่ไม่รู้ว่าพี่เหน่งสีให้หรือเปล่าสองกล่อง บอกหิวหิวหิวอยากกินอยากกินโอ้ยอ้อนเหมือนเด็กผมก็
เอาอัน แก้วเฮาเด้ที่เฮาบูชาเด้
อ้อนตั้งแต่
เลยหยิบให้เลย
เฮาไปติดต่อรับน้ำมัน
อ้อนตอนเที่ยงคืน
เอออ้อนตอนเที่ยงคืน
ในอันยูทูบในอันนั้นบ่ ออฟฟิศบ่ลุงพันธุ์
ครับ
เมื่อแต่บอ
บ้าจองไว้แล้วสิเบิดให้ปะเฮาบ่
นะครับยิ้มไว้รอด้วยนะครับพอนั่งปุ๊บนี่ยิ้มไว้รอเลยนะครับเดี๋ยวสักครู่นึงไม่เกินครึ่งชั่วโมง
จ่ายเงินแล้วได้
ครับ
นะครับเดี๋ยวป้ามา
คณะทัวร์ที่สละนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับสามารถหยิบผลไม้มงคลได้เลยนะครับ
คนมาแล้ว
ผู้ใหญ่ใจดี
ไม่ต้องรีบนะครับได้กันทุกคนนะครับ
กินทับทิม
นะ
ไม่ต้องรีบครับถ้าเยอะแบ่งให้ผมด้วยนะครับ
อันนี้มี ตามเอสแอนก็น่าเป็นเก็บไปให้
วันนี้ยามเช้านะครับเรามี
เอาพวกเราเก็บภาพไว้นะครับ
พระเจ้านะครับ ครูบาทรงธรรมนะครับหลวงปู่กบ แล้วก็พระ ผู้ติดตามนะครับสี่รูปเราทำบุญเมื่อเช้านะครับ ลุงก็ได้สอบถามครูบาว่าท่าน ฉัน อาหารอีสานได้ไหมนะครับครูบาบอกว่าฉันได้นะครับก็
ตั้งใจกินก๋วยเตี๋ยว
เป็นเกียรติกับพวกเราอย่างสูงนะครับที่ท่านได้เดินทางมาจากพิษณุโลกนะครับเดินทางมาหลายร้อยกิโลนะครับ ก็ ดีใจครับดีใจ
หืม
ครับจริงๆแล้วนะครับผลไม้ทำไมบอกว่าเป็นเป็นของทิพย์ไม่ใช่ของ
จ้าอันมีอยู่คุณสุนทรีคือเสียมาอยู่ดอก
ง่ายเลยนะครับที่ ท่านจะมีโอกาสได้
คุณสุนทรีอยู่แถวโน้นเขาคงเอามาอยู่แอนหนึ่งไม่เป็นไร
ทานผลไม้ที่ทำพิธีบวงสรวง ได้
จังโมงแล้วแม่เพียร
เออแปดโมงห้าสิบสี่นาที
หลังจากรับผลไม้มงคลเสร็จแล้วนะครับก็นำสัมภาระต่างๆไว้ที่รถนะครับแล้วก็มาช่วยกันเก็บเต็นท์เก็บโต๊ะนะครับ เหมือนไม่อยากให้กลับนะครับเหมือนไม่อยากให้กลับนะครับแต่ก็อย่างว่านะครับ นะ งาน มงคลต่างๆนะครับมีพบ ก็ต้องมีจากนะครับเราได้เจอกันวันนี้นะครับ เพื่อที่จะนำความสุขนะครับที่ได้รับในครั้งนี้นะครับไปบอกลูกบอกหลานนะครับเป็นความทรงจำที่ดีกับทุกท่านนะครับที่จะต้องเดินทางนะครับกลับ ไปที่นะครับที่บ้านที่ทำงานนะครับที่จากมานะครับวันนี้ลุงพลป้าแตนและยูทูบเบอร์ทุกๆคนนะครับรวมถึง ทุกภาคส่วนนะครับที่ร่วมกันจัดงานครั้งนี้นะครับให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้เดินทางมาสักการะองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราช นะครับก็เป็น ภาพอันประทับใจนะครับเชื่อว่าภาพแบบนี้นะครับจะเกิดขึ้น อีกปีหน้านะครับ ลุงพลป้าแตนและก็ทีมงานยูทูบเบอร์รวมถึงพี่นวัดทุกๆท่านนะครับที่ เราได้ร่วม ร่วมแรงร่วมใจกันมานะครับทำให้งานครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับอย่างสมบูรณ์แบบนะครับก็ อาจจะ อาจจะไม่มีเวลาเนาะบางทีอาจจะไม่มีเวลา ลานะครับก็ ขอกล่าวนะครับขอบพระคุณนะครับทีมงานพี่อิสระพลังมดนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับที่ ได้ร่วมนะครับในงานบวงสรวงบายศรีในครั้งนี้นะครับ ก็จากใจลุงพลป้าแตนนะครับก็ ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณอย่างสูงครับผม
ครับขอบพระคุณนะครับนี่เป็นคำขอบคุณนะครับจากลุงพล จริงๆถ้าไม่มีพวกท่านเหล่านี้นะครับงานที่ยิ่งใหญ่ จะไม่ได้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าท่านมีส่วนสำคัญนะ
เอาตั้งไว้แถวนี้เดี๋ยวคอยจะกลับค่อยเอาขึ้นรถ
ความ ก็อย่างที่บอก
ตั้งไว้ใต้โต๊ะ
ว่าคุณเหนียวนึ่มนะครับมอบให้
เออแถวนี้
นะครับยิ่งใหญ่ตระการตานะครับดูแล้วเมื่อคืนผมเชื่อว่าหลายคนนั่งดูอยู่
ขอบคุณหายมือ
นะครับจะเห็นความยิ่งใหญ่มากนะครับกับองค์ปู่ ครั้งที่สองเองนะครับไม่คิดว่างานจะเกิดขึ้นได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับในปีต่อไปเชื่อว่าจะมีสิ่งดีๆมากขึ้นเพิ่มมากกว่านี้นะครับยังไงแล้วทุกคนนะครับอย่าทิ้งกันนะครับ อยู่ด้วยกัน นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปร่วม ป้า นะครับอยู่ด้านกลางอยู่กลางเลยนะครับคุณอิสระเข้าไปอยู่ตรงกลางครับ เข้าไปอยู่ด้านหลังครับ เดี๋ยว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 ค่อยกิน
ปิดแก๊สค่อยได้บอกค่อยเอาพาไปใส่ ปิดแก๊สค่อยได้ไปทาง
ปิดแก๊สไหน
ลูกสองสาม
ปิดหรือเปิด
เลย
เปิดเลย
ลูกสองสามสี่
นี่ให้ปิดจะคือบ่ปิดเอง
สองสาม
ปิดไม่เป็น
เฮ้ยเบ้าแปลกแล้วเว้ย แก๊สเหรอพูดแปลกๆแล้วนี่ ปิดแก๊สไม่เป็น
อ๋อ จะปิดหัวแก๊สเลยก็ได้
ปิดความมือมาทางนี้
ค่ะค่ะตัวปิดศูนย์เปิดค่ะ มันมีลูกศรชี้
ลูกกินมาใหม่พอดี ขออนุญาตนะครับ
เขาไป
อ่า ถ่ายครั้งนี้นะครับหนึ่งรูปคนละสองร้อยรวมแล้วผมกลับบ้านเลยตอนนี้
กินข้าวแล้วเหรอ นี่ กินได้นะ
ต้มจืดที่เดี๋ยวกินกับต้มจืด
อืม
ข้าวสวยก็มีไหม มีแต่ข้าวเหนียวเนาะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ามีข้าวสวย มีมีข้าวเจ้าหุงบ่แถวนั้น เด็กมีอยู่ยายไปเอาเลย
เหรอ
หาน้ำหอมอยู่ คนที่พูดให้กันกดอย่างอื่นไม่ได้นะยังคุยเคยไม่ได้ทำไม่เป็น
อดีตงานแล้วเราไปไม่ได้ อดีตชาติต้องตีขาแมวขาหมา
ต้นมะนาวก็นู่นน่ะ
เจ็ดร้อย
เปาไปเอา
ที่ละล้าน
กิโลถึงจะได้ขึ้นมา แต่ทำไว้ให้แล้ว เดี๋ยว